ขอต้อนรับเข้าสู่ไพรนารี ก่อนฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ทักทายกับไพรนารีด้วยนะคะ ห้ามทัก โดยไตรโศกนริมนาน ลมเพลมพัด คือชื่อเรียกอาการผิดปกติ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคนคนหนึ่ง ชนิดฉับพลันทันด่วน กล่าวก็คือ จู่ๆเขาหรือเธอก็มีอาการแปลกไปจากที่เคยเป็นอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่ ไม่สิ เรียกว่าแทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ มักจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี คนที่ถูกลมเพลมพัด มักแสดงอาการเจ็บปวด ทางร่างกายเจียนตาย โดยไร้บาดแผลภายนอก หรือไม่ก็มีจิตใจห่อเหี่ยว เศร้าหมอง จนกระทั่งนำพาไปสู่ การดับลมหายใจจบชีวิตด้วยตัวเอง โดยที่คนในบ้านคาดไม่ถึง หากแก้ไขไม่ทัน ดังเช่นเรื่องราวของกำปอง หญิงสาวหน้าตาปานกลาง นิสัยส่วนตัวพื้นๆ ไม่ดีไม่ร้าย ที่อยู่ในหมู่บ้าน เธอมีชีวิตอยู่แบบปกติทั่วไปตามประสาสาวบ้านนอก จนกระทั่งวันหนึ่ง เรื่องร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด เกิดขึ้นกับเธอแบบตั้งตัวไม่ทันเลยล่ะ เรื่องราวที่ว่ามันเกิดขึ้นในวันลอยกระทง ซึ่งปีนั้นพิเศษหน่อยคือทางวัดจัดให้มีมหรสพยิงยาวสามวันสามคืน หลังจากไปเที่ยวงานบุญ ปิดทอง พระพุทธรูป ขอพรและลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคาเสร็จสิ้น เธอและพี่สาวนามว่าสีคำก็เดินกลับบ้าน เพราะเห็นว่าดึกมากแล้ว แสงจันทร์วันเพ็ญสาดส่องให้สามารถมองเห็นท้องนาท้องไร่ ที่ขนาบสองข้างทางดินแดง ได้อย่างชัดจนไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉาย ผู้คนมีบ้างประปรายที่กำลังเดินทางกลับ หรือไม่ก็เดินไปร่วมงานที่วัด ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน แต่แล้ว สีคำนั่นแสงอะไรน่ะ กระสือหรือเปล่า กำปองเอ่ยถามพี่สาว ซึ่งกำลังเดินฮัมเพลงอยู่ข้างๆ พร้อมชี้ชวนให้ดูแสงสว่างประหลาดที่วาบแวมพุ่งผ่านฟากฟ้าอันโปร่งใส ให้เห็นลิบๆ โดยอาการลืมตัว อีกำปอง อีนี่ โบราณโบราณเขาถือกันนัก อย่าไปทัก อย่าไปถาม ถ้าเห็นหรือได้ยินอะไรที่ไม่รู้ในตอนกลางคืน สีคำเอตโรใส่น้องสาวเสียงดังพอสมควร พร้อมทั้งหยิกต้นแขนเธอจนร้องโอดโอย ฉันก็ลืม กำปองบอกก่อนจะหันไปยังแสงไฟประหลาดที่ทำองศาโค้งเรียต่ำลงเรื่อยๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทักเด้อ ไม่ว่าจะอะไรก็ขออย่ามาราวีต่อกันเลย สาธุ กล่าวจบเธอพนมมือขึ้นจรดเหนือศีรษะทำท่าราวกับกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แสงนั้นดับหายลับไปพร้อมๆกับลมวูบใหญ่ที่หอบเอาทั้งฝุ่นและกลิ่นเน่าดังหมาตายเข้ามาปะทะใส่คนทั้งสอง ตัวสีคำนั้นเพียงแต่ปองนาเพราะฝุ่นเข้าตาต่างจากกำปองผู้เป็นน้องสาวที่จู่ๆก็โก่งคออ้วกสำรอกเอาทั้งของข้าวของหวานที่ซื้อกินในงานวัดออกมาจนหมดไส้หมดพุง เมื่อเห็นอาการแปลกๆของน้องสาวที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนสีคำตรงเข้าไปลูบหลังปล่อยๆพร้อมกับบ่นอุบตามประสาฝ่ายกำปองก็เอาแต่น้ำหูน้ำตาไหลอ้วกจนเส้นเอ็นขึ้นคอแทบหายใจไม่ทัน จวนเจียนจวนตายใจจะขาดอยู่รอมรอ เสียงสาวเจ้ายืดตัวขึ้นโกยเอาอากาศเข้าไปเลี้ยงปอด ก่อนที่จะหมดลมได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดครูเดียวก็ทิ้งตัวลงนั่งกอดเข่าสั่นเป็นเจ้าเข้าขนลุกขนพองน้ำตาไหลพรากๆสีคำร้องถามด้วยความเป็นห่วงลูบหัวลูบหลังมือเป็นระวิง แต่น้องสาวหาได้ตอบสนองใดๆไม่ เอาแต่นั่งสั่นเครือครางฮือฮืออยู่แบบนั้นจนเธอใจเสีย ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าอีกำปองมันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เห็นท่าไม่ดีคำสีจะร้องให้ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาเพื่อขอความช่วยเหลือน้ำใจของคนชนบทย่อมไม่ละเลยต่อความเดือดร้อนของเพื่อนร่วมมนุษย์ในหมู่บ้านเดียวกันหากช่วยได้ต่างมากันมามุงดูถามไถ่อาการกันเสียงโครมแสงสว่างจากไฟฉายสี่ห้ากระบอกสาดส่องปัดป่ายไปมาจนหน้าเวียนหัว หลังจากสีคำกล่าวบอกเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ ทำให้คนที่ยืนมุงรอดูอยู่และกำลังช่วยเหลือฟังแล้วเสียงแหบแห้งของพ่อเฒ่าคนหนึ่งก็ดังขึ้นลอยๆบอกการคาดเดาของประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ผ่านมาหลายสิบปีออกมาว่า ไม่ดีซะแล้วแบบนี้กูว่าโดนลมเพลมพัดเขาแล้วไปไปไป พามันกลับเข้าไปในวัดให้หลวงพ่อช่วยเหลือก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน กูไม่ไปอย่ามายุ่งกับกู สาวกำปองที่ตลอดเวลาเอาแต่นั่งตัวสั่นครางคือคือจู่ๆก็ตะคอกใส่ชาวบ้านที่กำลังมารุมมาตุ้มช่วยกันพยุงเธอขึ้นก็ผงะถอยหนี จากแสงไฟฉายที่เห็นว่าเธอหน้าซีดทำตาควางกรอกไปกรอกมา อีกทั้งทั้งเส้นเลือดฝอยในหน้าในตาก็ดูเหมือนจะแตกและเลือดคั่ง มันแดงปนจนดูน่าหวาดเสียวเป็นที่สุดนั่นปะไรกูว่าแล้วพาตัวมันไปให้ได้ก่อนก่อนที่จะไม่ทันการ พ่อเฒ่าคนเดิมสะบัดลั่นพร้อมกับตรงรีเข้าไปหาสาวกำพองทั้งที่คนอื่นๆต่างก็พากันถอยหนี ตัวเจ้าสาวเองก็ดูจะรอท่าอยู่ก่อนแล้วถกผ้าถุงขึ้นจนเลยเข่ายกเท้าถีบสวน ทางด้านพ่อเฒ่าเองก็ใช่จะอยู่ให้หัวแก่หัวงอกไปวันๆโดยไม่รู้อะไรเลยเสือเมื่อไหร่เบี่ยงตัวหลบเพียงเล็กน้อยก็พุ่งเข้าถึงตัวสาวกำปองพร้อมกับคว้าหมับเข้าจับกลางกระบาล พร้อมกับกล่าวคาถาอิติปิโสเพื่อขับไล่ ขาดคำกล่าวคาถาของแกสาวกำปองก็สำรอกเอาน้ำเหนียวๆกลิ่นเหม็นหืนออกมาจำนวนหนึ่งก่อนจะตาเหลือกค้างและสิ้นฤทธิ์ทรุดฮวบลงตรงนั้น เอาไป ที่กูทำเพียงก็แค่ผิวเผินเท่านั้น พามันไปหาหลวงพ่อให้เร็ว พ่อเฒ่าบอกพร้อมทั้งสลัดมือข้างที่คว้าหมับเข้าที่ศีรษะของสาวคำพองเมื่อครู่ไปมาด้วยอาการราวกับโดนไฟลวก ปากก็บ่นอะไรสักอย่างพลันบังเกิดเสียงตุบ เหมือนมะพร้าวร่วงลงพื้นดังถนัดชัดเจน จนทุกคนที่อยู่ตรงนั้นพากันเหลียวมอง ภาพที่เห็นทำเอาชะงนปนขนลุก ต้นข้าวที่รอเก็บเกี่ยว แหวกออกเป็นทางทั้งที่ไม่มีอะไรเป็นต้นเหตุมันแหวกเลื้อยตรงไปยังสระน้ำใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลนัก ครู่เดียวก็ได้ยินเสียงซาดังคนกระโดดลงไปในนั้น เอามัวทำอะไรกันอยู่ล่ะฮึไปไปประเดี๋ยวมันก็ตายกันพอดี พ่อเฒ่าหันมาตะคอกบอกชาวบ้านที่ยืนนิ่งเป็นเสาหินด้วยน้ำเสียงร้อนรน เพราะยามนี้สาวกำปองเริ่มชักตาตั้งสำลักน้ำลายที่ปนเหนียวและมีกลิ่นเหม็นที่ไหลทะลักออกมาจนเปลอะและเลอะไปหมด เมื่อถึงวัดอาการเหลือกตาแข็งทื่อของสาวกำปองก็เปลี่ยนไปทันทีเพียงแค่ผ่านซุ้มประตูเธอก็หวีดร้องชักดิ้นชักงอ สบถกลด่าสาดสารพัดคำหยาบคายออกมาจนคนรอบข้างตกอกตกใจเป็นที่สุด ผู้คนเรือนร้อยที่กำลังเที่ยวงานกันอย่างสนุกสนานต่างพากันทำหน้าเรอราแหวกทางให้ชาวบ้านสองสามคนทั้งที่อุ้มพยายามรั้งไว้ไม่ให้สาวกำปองหลุดมือและหนีเตลิดไปไหนมุ่งตรงไปที่ศาลาการประเรียนซึ่งหลวงพ่อกำลังประกาศรายนามผู้ทำบุญเสียงดังสนั่นหวั่นไหว พากันขึ้นไปบนศาลาเพียงครู่เดียวเสียงหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ขาดห่วงเงียบหายลงแทนที่โดยน้ำเสียงหวีดร้องของสาวกำปองที่ดังสนั่นจนแม้แต่วงดนตรีย้อนยุคยังหยุดเล่น ปล่อยกู กูร้อน สาวกำปองตะเบงเสียงพร้อมทั้งคลานไปมา ราวกับจะหาทางออก แต่รัศมีที่เธอพุ่งและคลานไปหานั้นหาได้เกินกว่าวงล้อมของสายสิญจน์ที่ทางวัดขึงเอาไว้ให้ชาวบ้านได้สวมหัวสะเดาะเคราะห์ ทั้งที่ไม่มีอะไรขัดขวางแต่สาวกำปองกลับไม่สามารถที่จะคลานไปได้ ต้องหันหัวเลี้ยวกลับดังว่าตรงนั้นมีกำแพงใหญ่ไร้ช่องทางให้หลุดรอดก็มีปานหลวงพ่อเจ้าคะช่วยน้องสาวอีฉันด้วยเถิดเจ้าค่ะ สีคำพนมมือไหว้ ร้องห่มร้องไห้ขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อเจ้าอาวาส เครื่องสำอางที่เธอปกปิดไว้บนใบหน้าเพื่อเสริมความงามเลอะเทอะด้วยคราบเหงื่อและคราบน้ำตาจนดูไม่ได้ มันถ้าจะโดนค้องเอานะครับหลวงพ่อ ดูท่าจะเป็นลมเพลมพัดถูกค้องที่เขาปล่อยมานะครับหลวงพ่อ พ่อเฒ่าผู้ที่ช่วยเหลือสาวกำปองในคราแรกบอกโดยน้ำเสียงร้อนรน หลวงพ่อเจ้าอาวาสมองสาวกำปองที่ทั้งกลิ้ง เกลือกถลายตัวไปตามพื้นของศาลาพร้อมทั้งหวีดร้องไม่เป็นภาษาแล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจ ท่านร้องบอกมัคคทายกให้รีบนำบาตรน้ำมนต์หน้าพระประธานในโบสถ์มาโดยไว ส่วนตัวท่านหันไปคว้าม้วนด้ายสายสิญจน์บนผ่านข้างอาสนะของตน ที่เส้นด้ายเชื่อมโดยสายสิญจน์เหนือหัวที่ถักเป็นรูปตาข่ายสวยงามยื่นให้พ่อเฒ่าคนนั้นพร้อมทั้งสั่งการเสียงเฉียบขาด เอาไปพันมันไว้นะโยม แล้วท่านก็ตรงไปเพื่อกระชากเอาผ้าจีวรพื้นเก่าคร่ำคราที่ใช้คลุมกันฝุ่นออกมา ทันทีที่พ่อเฒ่าจัดการเอาด้ายสายสิญจน์พันล้อมตัวสาวกำปองเอาไว้ด้วยความทุลักทุเลจนเสร็จสิ้น ท่านก็ใช้ผ้าจีวรนั้นคลุมทับลงทันที เป็นเวลาเดียวกันกับที่มัคคทายกวิ่งกระหึดกระหอบประคองบาตรน้ำมนต์มาถึง ท่านตรงรีเข้าไปหาขวาได้ก็สาดโครมใส่ร่างใต้จีวรทีเดียวจนเกลี้ยง อย่าทำกู พี่สีคำช่วยฉันด้วย หลวงพ่อเจ้าคะปล่อยอีกำปองมันไปเถอะมันเจ็บค้องออกแล้วกระมังเจ้าคะ ได้ยินเสียงน้องสาวเพียงคนเดียวกรีดร้องแสดงอาการเจ็บปวด ใจของพี่สาวอย่างสีคำป่านใจจะขาดตามน้องสาวไปให้ได้ เธอร้องขอให้หลวงพ่อหยุดมือเพราะเกรงว่าน้องสาวตัวเองจะตายเอาไหนไม่ช้าหากยังกระทำการพิธีอยู่ ปล่อยไว้แบบนี้น้องสาวของมึงจะได้ตายจริงๆเงียบปากไปอีสีคำ พ่อเฒ่าหันมาตวาดใส่เธอจนสะดิ้งปิดปากเงียบแล้วสะอื้นซิกซิก หลวงพ่อเจ้าอาวาสรับเอาสายสิญจน์ที่พันตัวของสาวกำปองจากมือพ่อเฒ่า พร้อมทั้งนั่งขัดสมาธิเริ่มท่องพระคาถาในทันที เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ จากนั้นชุมนุมเทวดา พระคาถาถอนสีมา แล้วต่อด้วยยันทุน จบหนึ่งรอบด้วยมงคลจักรวาลน้อยท่องวนไปแบบนั้นซ้ำๆ ร่างของกำปองภายใต้จีวร ทั้งร้อง ทั้งสั่น เป็นเจ้าเข้า ดีดขากระแทกพื้นตึงตัง โครมคราม บางครั้ง ร้องห่มร้องไห้ ขอให้สีคำช่วยเหลือ แต่พี่สาวแม้จะห่วงน้องสาวสักเพียงใดก็เข้าใจแล้วว่า หากไม่ทำพิธีให้เสร็จ น้องของตนต้องตายจริงๆ เพราะอะไรก็ตามที่ยังค้างๆอยู่ในตัวมันจะทำมันเอา เออ กำปองกึ่งรือกึ่งอ้วกลากยาวมาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเงียบเสียงลมพับนอนแน่นิ่ง หลวงพ่อยังคงท่องพระคาถาตามลำดับวนไปจนครบแล้วจึงหยุดถอนหายใจโครกๆชี้มือเป็นสัญญาณให้เอาผ้าจีวรเปียกโชกชุ่มนั้นออกเพื่อดูอาการคนข้างใน ทันทีที่ผ้าถูกเปิด สภาพของกำปองเปียกเลอะไปด้วยน้ำอะไรสักอย่างเหนียวเหนียวข้นๆกลิ่นมันเหม็นเหมือนน้ำดิบผสมเลือดเน่า เธอนอนหายใจรวยรินสิ้นสภาพ ครางฮือฮาเบาๆเป็นระยะเหมือนคนจับไข้ หลวงพ่อสั่งให้พาไปล้างตัวเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ ซึ่งก็ได้รับน้ำใจจากสาวรำวงอนุเคราะห์เอาผ้าถุงและเสื้อยืดให้หนึ่งชุด หลังจากนั้นก็พากลับมาให้หลวงพ่อประพรมน้ำมนต์สวดชยันโตอีกครั้งเพื่อปัดรังควานไล่เสนียดจันไร อาการของเธอดีขึ้นเป็นลำดับ เมื่อพอจะพูดจารู้เรื่องแล้วจึงเล่าว่า ลมวูบใหญ่ที่พัดเข้ามาก่อนที่เธอจะอ้วกนั้นมันไม่ได้เป็นแค่กลิ่นเหม็นเน่า แต่มันยังมาพร้อมกับร่างของผีตายซากนับสิบสิบตน รายล้อมพุ่งเข้าหาเธอพร้อมกระโดดใส่ เธอกลัวมากอยากจะร้องให้พี่สาวช่วยแต่ก็ไม่ทันการ เพราะทันทีที่เธอรู้สึกถึงแรงกระแทกจากผีตายซากตนแรกเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย หลวงพ่อเจ้าอาวาสกรุณาอธิบายให้ฟังว่า พวกที่เล่นของเลี้ยงผีเขานิยมปล่อยของปล่อยผีให้เป็นอิสระกันในช่วงวันโกนวันพระ เนื่องจากในวันดังกล่าว อานุภาพความชั่วร้ายจะพุ่งขึ้นถึงขั้นสุดขีด หากเก็บขังเอาไว้อาจคุมไม่อยู่จนสุดท้ายจะเข้าตัวเพื่อป้องกันไม่ให้ของไม่ดีที่ตนครอบครองนั้นกลับมาเล่นงาน จึงต้องปล่อยมันให้เป็นอิสระบ้าง แบบเดียวกับที่เราเลี้ยงม้าหากผูกไว้นานๆมันก็จะเครียดมันก็จะดุ ต้องให้มันได้เป็นอิสระ ร่าเริงบ้างเที่ยวบ้างได้เล่นบ้างตามประสา คนโบราณเขารู้ดีว่าได้มีคำเตือนไว้ หากกลางคืนได้ยินเสียงอะไร หรือได้เห็นสิ่งใดอย่าไปเผลอทัก เพราะไอ้ของหรือผีที่ว่านั้นมันจะรู้ตัว และพุ่งเข้าหาเพราะเข้าใจว่าเรียกมัน แล้วทีนี้ก็พากันเดือดร้อนดังเช่นสาวกำปองที่ประสบอยู่เมื่อครู่ หลังจากเสร็จสิ้นทุกอย่าง หลวงพ่อท่านก็สำทับหญิงว่า คืนนี้ให้สองพี่น้องนอนที่วัดเสียก่อน เวลาเช้าค่อยกลับ เพราะตอนนี้จิตใจของสาวกำปองยังอ่อนแออยู่ เกิดออกไปข้างนอกเขตพุทธาวาสอาจได้เจ็บได้ไข้ เพราะผีซ้ำดำพลอยก็เป็นได้ ความโกลาหลวุ่นวายในคืนนั้นก็จบลงได้ด้วยดี วงดนตรีและมหรสพอื่นๆ ก็พลอยต้องหยุดการแสดงไปด้วย เนื่องจากกลัวว่าสิ่งไม่ดีจะออกจากร่างของสาวกำปอง และวกเข้าไปทำร้ายไม่ใครต่อใครให้เกิดเรื่องนี้ซ้ำขึ้นอีกก็เป็นได้ และเรื่องราวที่ห้ามทักของคืนวันพระวันโกนนั้นก็จบลงเพียงเท่านี้